ชุด Spider man ครับ เราก็ มาแกะกล่องดูนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ได้แกะกล่องออกมาแล้วครับ นี่ครับหน้าตากล่อง มันใหญ่พ่นน้ำนะ สองอย่าง หน้ากากกันก่อนดีกว่านะครับ หน้ากากนี่ มันจะ เปิดไฟได้นะครับ เปิดไฟได้ แล้วที่รัดก็จะรัดตามขนาดศีรษะของเรานะครับ ไฟ ฐานก็ หาซื้อง่ายๆนะครับ ฐานก้อนเล็กๆครับ หน้ากากไปแล้วนะครับ อ๋อ ไอ้ร่องนี้มันก็จะเป็นที่หายใจครับ หายใจได้ ครับ ถุงมือครับ มือ ใส่ได้พอดีมือกับเด็กเบบีแล้วก็ทุกคนนะครับ มันใส่ได้นะครับ ใส่ได้แล้วตรงนี้จะเป็นที่รัดข้อมือนะครับ เก็บไว้ก่อน นี่สำคัญสุดเลยนะครับ ที่พ่นยาครับ พ่นได้นะครับ
มาแล้วนะคะสไปเดอร์ อุ้ย โอ้โห อื้อหือ หมดแล้วครับ
หมด
หน้าแห้ง
หมด
ไหนครูให้เอาอะไรไปเนี่ย
หมดแล้วอ่ะ ฉีดไม่ออกอ่ะ
เอาหนังยางสองสามเส้น ลำดินร่วนดินปลูกต้นไม้
นี่ก็คือใยที่ผมยิงไว้นะครับ
เขียนชื่อชั้นเลขที่ติดกระเป๋าด้วย
ยิงไว้ติดๆนะครับ ใยจะมีลักษณะนี้นะครับ เหมือนที่พ่นสเปรย์ปีใหม่นะครับ ใหญ่ ยายนี่ก็จะสามารถ แกะออกได้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ผมจะมาใส่ให้ดูครบเซตนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้ นะครับ แค่นี้เลยครับไม่มีอะไรมากมาย